ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี คนมากามละเอียดครับ แล้วก็วุฒิชัยหลักละเอียดครับผม ครับ อ่า ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกเนาะประสานบ้านก็เคลียร์งานครับ เคลียร์งานทั้งเรื่องเล่มคู่มือ ทั้งอ่าเรื่องรถครับ อ่าหลายๆเรื่องหลายๆเหตุการณ์เข้ามาวันนี้ก็จะมีรถออกอยู่สามคันนะฮะที่เราจะเตรียมส่งให้ก็คือหนึ่งพี่หนุ่ยพิทยานะฮะส่งอยู่ที่ท่าตูมสุรินทร์ใช่ไหมครับแล้วก็มาดามจากสารคามครับนี่เอาเสร็จแล้ว ท่านจะเอาหรือไม่เอาไม่ว่าครับนี่มาดามครับสีเขียวล้อแม็กร้อยสิบไอตามที่ท่านอยากได้นะฮะครับแล้วก็ของพี่ตูนบอดี้สแลมเนาะพี่ตูนอยู่ที่เครื่องในนะฮะเราได้จบแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเตรียมส่งครับก็เลยทำคลิปยืนยันให้นะฮะอ่ะเดี๋ยวจะรอฟังเสียงแล้วกันแต่ว่าขอชี้แจงครับชี้แจงเรื่องทะเบียนครับเรื่องนี่หลายๆท่านงงเห็นผมเอารถเข้าเยอะเห็นงานเราเยอะเห็นรถเยอะๆเนี่ยมันมีเล่มทะเบียนไหมผมบอกว่ามีนะฮะมีหลายๆคลิปก็อธิบายแล้วล่ะครับแต่ว่าคลิปนี้จะชัดเจนนิดนึงช้าๆเบาๆรักน้อยๆแต่รักนานๆนะฮะช้าๆคือรถทุกคันจะมีเล่มครับแล้วก็มีเล่มก็คือท่านจะโอนหรือไม่โอนก็ได้อย่างเมื่อวานเออไม่ใช่อย่างเมื่อกี้นี่แวบๆอยู่อยู่ที่หนองคายอยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะซื้อพูดง่ายอ่ะก็คือถามว่ามีเล่มไหมเอ้าก็บอกแล้วทุกครั้งว่ารถผมมีเล่มทุกคันแล้วก็สองให้ผมโอนเองหรือพี่โอนให้แต่ถ้าพี่จ่ายเงินค่าโอนผมก็โอนให้ครับแต่ถ้าท่านจะไปโอนเองที่บ้านก็ถือเล่มเขียวไปครับก็แค่นั้นนะฮะแต่ถ้าผมโอนให้มันจะง่ายเราผิวปากจบเลยครับจบนะฮะได้ครับได้ก็คือได้ป้ายใหม่ได้พรบเต็มได้เล่มใหม่ครับคำว่าเล่มใหม่เล่มเก่าแบบไหนเล่มบางครั้งก็อาจจะหนูกัดเอยดำๆแล้วก็เก่าๆเหมือนกับอ่าอะไรนะฮะถ้าจะเป็นใครใครเคยมีรถจะรู้จักครับผมว่ามันเก่าจะเป็นแบบไหนแต่ถ้าใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้เนี่ยมาดูใกล้ๆก็จะมีป้ายเนี่ยเอาป้ายใหม่ๆนะฮะยกตัวอย่างนะครับแล้วก็พรบหกแปดอีกหนึ่งปีอันนี้ปีห้าเจ็ดหกแปดหกเจ็ดใช่ไหมอ่าอันนี้หกแปดครับเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ยกตัวอย่างคือลูกค้าที่ฝากโอนครับผมแล้วมันจะง่ายคำว่าง่ายคือผมทำให้เรียบร้อยครับเปลี่ยนชื่อท่านให้เรียบร้อยครับอย่างเช่นพี่หนุ่ยพิทยานะฮะได้แล้วนะพี่อ่าเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ อ่าของพี่สมเมธของพี่มานะเอ่ยพี่มานะก็น้อยใจครับเห็นแต่ทำคลิปคนอื่น ไม่เห็นรถตัวเองนะฮะวันนี้ก็โทรเข้ามา ผมก็เลยบอกว่า อ่าพี่ครับต้องเข้าใจว่าผมทำงานหลายอย่างครับทั้งซื้อรถขายรถ แล้วก็เก็บรถนะฮะ เก็บรถเข้า แล้วก็จัดส่งรถ แล้วก็วิ่งอะไรครับถ้าให้ลูกน้องวิ่งก็ไม่จบไม่ครบนะฮะผมก็เลยต้องทำเอง หลายๆท่านก็แนะนำมาให้ ให้บริการให้ส่งทีมงานไปแต่ผมว่ามันไม่จบครับมันต้องเป็นผมคุยอย่างไปดูรถก็ต้องผมดู อ่าซื้ออะไรผมก็ต้องเคลียร์ ครับบางครั้งเงินพอบ้างไม่พอบ้างก็ขอเครดิตที่ร้านไว้นะฮะเพราะว่าแต่ละวันก็เยอะนะฮะอย่างวันก่อนผมหมดไปสี่หมื่นสี่ เมื่อวานหมดไปสามหมื่นครับตอนบ่ายหมดไปประมาณสี่หมื่นวันนี้หมดไปห้าหมื่นครับรายจ่ายแต่ละวันก็เยอะครับซื้ออะไรเข้ามารถเข้าเยอะอะไรก็ใช้เยอะครับผมก็เลยขอจาก เอฟ ซี ครับมัดจำเข้ามานะฮะ แล้วก็ให้ศรัทธาครับคำว่าศรัทธาคืออะไรศรัทธาก็คืออ่ามัดจำเข้ามาปุ๊บก็ให้โอกาสผมบ้างไม่ใช่ว่ามัดจำปุ๊บแล้วเสร็จวันไหนอ่าได้กี่วันโอเคถามได้ครับแต่ว่าก็ถามในใจเอยหรือว่าทักเข้ามาโทรหาก็ได้ไม่ใช่ว่าถามจิกทุกชั่วโมงนะฮะอันนี้คือฝาก เอฟ ซี ครับผมอ่ะ คุยถึงเรื่องทะเบียนก่อนทะเบียนก็จะได้ป้ายใหม่ เล่มใหม่พรบเต็มหกแปดนะฮะมันจบไปเลยครับแล้วก็ถ้าท่านไหนที่จะไปโอนเองนะฮะเราก็จัดชุดโอนให้ครับไปโอนเองที่บ้านอย่างเช่น พี่ชายครับอ่าไม่ได้เห็นของตัวเองเนาะ มันหลายคัน พี่มานะได้ชื่อแล้ว ก็กลัวเลขไม่ตรงเอ่ยไม่ตรงได้ไงครับก็ผมเป็นคนจัดแจงเองว่ารถคันนี้ทะเบียนนี้อ่าอะไรล่ะเลขโครงนี้ตัวถังนี้มันก็ตรงพี่มานะก็ยังงงอยู่กลัวไม่ตรงกลัวไม่ตรงไม่ตรงได้ไงครับรถพี่เยอะอ่าประมาณสิบคันยี่สิบคันเป็นร้อยมันก็จำได้ครับมันจะมี number ของมันอยู่พี่อันนี้คือพี่มานะนะชี้แจงครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นของพี่ตูนครับ พี่ตูนมัดจำมาถ้าจะไม่ผิดห้าพันเนาะพี่เนาะ ครับพี่ตูนจากเขื่องในครับเป็นเวฟร้อยสิบไอ สีน้ำเงินขาวหรือขาวน้ำเงิน ประมาณนี้ก็ดูเอาพี่เนี่ย ซึ่งมันจะสีเหมือนกันกับพี่ของพี่หนุ่ยพิทยานะฮะนี่ มาดูนี่ เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันบางคนหน้าน้ำเงินล้อแม็กสีดำ อ่าโช้คหน้าสีบอลอะไรเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันหมดทุกอย่างพักเท้ายางล้อแม็กใหม่ยางนอกใหม่ทุกอย่างใหม่หมดทุกอย่าง ต่างกันแค่นี้ ปลอกแฮนด์นะฮะอันนี้ของพี่หนุ่ยนะฮะ พี่หนุ่ยจะเป็นปลอกสีดำของพี่ อ่าตูนบอดี้สแลมจะเป็นปลอกสีม่วงอ่ะ แล้วถามว่าบางคนไม่ชอบสีม่วงสีแดงสีก็บอกสามารถบอกได้ครับเราจะถอดเปลี่ยนให้ท่านนะฮะนี่ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงกันครับ ก็ขออภัย เอฟ ซี นะฮะถ้าเวลาทำคลิปก็จะมีรถเข้ามาครับ จะเป็นติดถนนดำแล้วก็ทางผ่านเข้าหมู่บ้านครับ ครับบ้านผมก็อย่างนี้นะฮะ นิ่มครับคันนี้ของของพี่ตูนบอดี้สแลม ของพี่ตูนเขืองในฮะนิ่มคันนี้การันตีมากพี่อ่ะจากใจวุฒิชัยอะไรกับละเอียดครับมั่นใจแน่นอนเดี๋ยวน้องไปส่งให้ถ้าไม่เหนื่อยผมไปเย็นนี้แน่นอนแต่ถ้าเหนื่อยเดี๋ยวรออีกสักครู่นะฮะให้ผมทำใจนิดนึงว่าจะ ไปหากิ๊กกักที่ไหนหรือว่าข้างนอกบ้านที่ไหนนะ <coughs> มาส่วนคันนี้ก็จะเป็นของ มาดามอะไรนะมาดามแกดำ กับสารคามนี่บอกว่ามาเอาเงินสดกับกูว่างั้นนะภาษาหยาบคายโอเคพี่ภาษาพ่อขุนรามก็มาเอาเงินกับกูเลยถ้ามึงมีสีเขียวนะฮะแล้วก็ล้อแม็กดำนะฮะ จัดให้ตามรูปครับนี่ ใสๆกิ๊กๆครับผม ทำให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ <coughs> เบิ้ลเยอะไม่ได้เดี๋ยว เอฟ ซี ด่าเหมือนเดิมครับรถไม่วิ่งเบิ้ลทำไมครับผมนี่แต่เตอโอเค อ่าเกียร์หนึ่งสองสาม อ่าไฟเลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายครับต่ำสูงถ้าไปสูงจะมีไฟสีฟ้าหลายคลิปก็ไม่ได้อธิบายครับ <coughs> อ่าไฟสีฟ้าคือไฟสูงนี่ อ่าแล้วก็ระบบเกียร์เนี่ยอ่าหนึ่ง อ่าสอง สามสี่นี่ รถทุกคันเราจะจะ reset ใหม่ครับ reset ทั้งเครื่องแล้วก็ระบบไฟต่างๆครับแต่ไฟลงไฟเลี้ยว ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะฮะมั่นใจเรื่องการทำให้ใหม่สวยๆบางท่านบอกว่าขออยากซื้อ แต่ว่าขอดูตอนจบเอา ถ้าคุณดูตอนจบมันก็ไม่ทัน อ่า ถ้าดูตอนจบอย่างเช่นอย่างนี้ตัวทีอย่างนี้อ่าสองสามคันอยากดูตอนจบถ้ามึงจบตอนไหนกูโอนตอนนั้นไม่ทันครับเชื่อผมเลยเพราะว่า จบปุ๊บมันก็มีเจ้าของปั๊บจบปุ๊บมีเจ้าของปั๊บแล้วท่านไม่ได้สักทีผมก็เลยขอมัดจำแค่หนึ่งพันบาทสองพันบาทแล้วก็จองสีมาสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงอะไรว่าไปที่ผมโพสต์กลางคืนไม่นอนง่ายฮะ จองเข้ามาแล้วก็อีกอย่างก็คืออยากจะให้ตามเกมผมบ้าง ตามเกมตามอ่าอะไรล่ะตามกติกาผมบ้างเช่น มัดจำหนึ่งพันบาท หรือถ้าผมขอเบิกห้าพันหมื่นหนึ่งก็โอนมาเลย ครับยังไงก็ได้จ่ายอยู่ดีแล้วก็ท่านจะได้เห็นรถของท่านอัปเดตขึ้นมาอยู่แล้วทุกวันนะฮะการทำคลิปแล้วก็สองตอนจบครับอย่างเช่นจบอย่างนี้ ครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลยแล้วก็ยกมือใส่หัวเลยก็คือเนี่ย ของพี่ตูนบอดี้สแลมมัดจำมาห้าพัน ครับแกบอกว่าจบแค่นี้แล้วก็ไปเอาที่บ้านได้เลยเนี่ยมันก็คุยง่ายครับถ้าผมชอบคนง่ายครับง่ายแล้วก็ง่ายด้วยนะฮะส่วนมาดามก็จบแล้วก็ไปรับตังค์เลยโอเคก็จบคุยกันแค่นี้พอไม่ต้องเรื่องมากครับอันนี้ส่วนพี่หนุ่ยพิทยาบอกก่อนเลย แกโอนปิดตั้งแต่วันแรกครับสองหมื่น สามพันห้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะนี่ ของพี่หนุ่ยพิทยาครับอยู่ที่ อ่าท่าตูมสุรินทร์นะฮะแล้วก็ของพี่ พี่อยู่ที่พี่ชายเนาะสีส้มครับติดตามพรุ่งนี้น่าจะเสร็จครับสีส้มอยู่ที่ บางปะหันบางปะอินอยุธยาโอนเต็มเปี้ยครับ แล้วถามว่าทำไมเขาถึงกล้าโอน ทำไมเขาถึง อ่าอะไรล่ะ กล้ามัดจำนำซ้ำโอนปิดให้เลยสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะถ้าจำไม่ผิดครับประมาณนี้ ครับเดี๋ยวเราที่เหลือเราก็ จัดแจงให้ครับจัดส่งแล้วก็เรื่องจัดส่งครับขออธิบายด้วยก็คือ อย่างเช่นป้าป๋าอยู่ที่หนองคาย อยากจะได้รถแต่ว่ากลัวเรื่องการส่ง ผมเลยบอกว่าถ้าผมไม่ไปเองก็จะเป็นรถตู้ทึบ ของอาบังของขนส่งเอกชนครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ได้กดติดตามกดไลค์ด้วยนะฮะนี่อย่างที่บอกครับตามหลายๆเรื่องที่ อ่ายังไงล่ะ การส่ง การทำงานแล้วก็การโอนเงิน ครับ <coughs> ขอไป เอฟ ซี ครับผมแล้วก็อยากจะให้นี่แหละมาจำเข้ามาครับไม่ใช่ว่าให้เสร็จแล้วจะเอานะฮะมันไม่ทันแน่นอนนะครับผมมาคลิปนี้ก็เหนื่อยครับพูดมามากแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี เบื่อ ดูตอนเย็นนะฮะเดี๋ยวเราโพสต์ให้ครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ